งั้นเอาเงินไปซื้อขนมดีกว่า
เอาไปซื้อ นี่มีเบคอนเลย นี่เอาวางไว้
ซื้ออะไรดี
นี่มีเค้กด้วยนะมีเค้ก เอาเค้กช็อกโกแลตหรือว่าเค้กรสนม
เอาเค้กก็แก๊กก็แก๊ก
อ๋อ ก็แก๊ก
ก็แก๊ก
นี่เอา
เซมินอ
รสนมได้ไหม นี่
มีคนยืนอยู่
เอาคัพเค้กมาให้ด้วยคัพเค้ก
ซื้อของซื้อของ มีช็อกโกแลตด้วย
บ้านเรามีของต้อนรับอย่างดี
ไม่เอาอ่ะ มา
มีน้ำด้วยนะนี่น้ำเป๊ปซี่
แป๊บสิแป๊บสิแป๊บแป๊บแป๊บ
มันเอาไม่ได้หรอกเราเอาวางไม่ได้
โอเคจ่ายเงินจ่ายเงินเป็นคนดี สรุปไม่ใช่โจร
มันเอาแบบน้ำอะไรพวกนี้วางไม่ได้เลย น้ำนี้สิ ไม่ได้เลย นี่เดี๋ยวเอาโดนัท เอาดู มันวางเอาป๊อปคอร์นเปล่าป๊อปคอร์น มีเต็มถังเลยนะ มันเอาวางไม่ได้อะหรือว่าโต๊ะเต็ม ป๊อปคอร์นไว้ตรงนี้
งั้นย้ำ
มันวางไม่ได้ มีหลังบ้านนะ เนี่ยมารยาทไม่ดีเลยอ่ะทำลายตู้เซฟของคนอื่นแล้วไม่ปิดให้ด้วย
<laughs>
ด้วย
ก็ถ้าพี่เป็ดมันจะโดนเลเซอร์อ่ะ
ปิดไปแล้ว น่าปิดแล้วมีเงินออกมาด้วย
<laughs>
บ้านเรานี่อัจฉริยะจริงๆ
ไหนไปไหนต่อดี
มันออกไปนอกบ้านไม่ได้อ่ะ
เอาเงินไปแจกดีกว่า เฮ้ยตรงนั้น
พี่ตะโกยเหรอ
<laughs>
นี่อะไรอ๋อหลังบ้าน อุ้ยหลังบ้านสวยงามมากเลย
สวยงามมาก บ้านวาเอง ไปหาขโมยเงินอีกดีกว่า
ทำยังไง
ไหน บ้านเราอยู่ไหน
ยาก
สวัสดีเพื่อน
ไหนเองอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในบ้านเพื่อน
ขโมยตังค์ไปเลย
thank you เพื่อนเอ้ย <laughs> เกือบหนีไม่ระเบิดไม่ทัน ได้แล้ว ขอบคุณเพื่อน
ได้เลย
<laughs> เงินหาย เงินหายหมดเลย เงินหายหมดเลย
กินเลย
โอ้ thank you เพื่อน บ๊ายบายเพื่อน
เราเป็นโจรไงเราไปขโมยมา อ้าวมันปิดไม่ได้
เงินไม่มีแล้วล่าสุด แต่ขโมยมาอีกนะเพื่อน
ยังมีตังค์อยู่ในที่มือเลยเนี่ย
นายนี่รวยจริงๆ โอ้
ดูสิเพื่อนดูสิเรารวยไหมเพื่อน
เราก็ไปขโมยมาเหมือนกันเพื่อน
ไปเพื่อนเราไปขโมยกันนะ
เงี้ย ไม่ขโมยบ้านอื่นนะเพื่อนเราขโมยบ้านเองคนเดียวเพื่อน
ไม่ใช่ เพื่อนเดี๋ยวเราจะไปขโมยที่ธนาคาร เอาไปเพื่อน
เอาของเอาไปขายดีกว่า
ไปเลยเพื่อนเรา
เอาเงินไปขายไม่ใช่ละ
จะไปขโมยที่ธนาคารกัน
โอ้มี bubble gum ด้วย
อะไรเนี่ยมาทำอะไร
น่าอร่อย เฮ้ย
เฮ้ยเข้าบ้านทำไม
ล็อกบ้านดิเพื่อนล็อกบ้านล็อกบ้าน ล็อกบ้านเราล็อกตรงไหนวะ ล็อกบ้าน แล้วก็มันจะมีเนี่ย เขาเห็นเขาทำ
ไหนขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยเขาทำอะไร โอ้เขามาหลังบ้าน
โอ้ได้ติมมาเพื่อน เอ้าไม่มีคนขายอยู่งั้นขอบคุณนะเพื่อนไปเลย
รถหนูมันต้องรวยรวย ว่าหนูรวย
ไปเอาของมาเลยเพื่อน
รถไหนดี
พอดีไม่อยากเดิน
รถเราเยอะมาก เอารถนี้แล้วกันเขียนว่าโจร
เขียนว่าโจร เฮ้ยไปขโมยเงินเพื่อนมา <laughs> ได้เงินตั้งหลายบาท ดูซิ check out
โจรมา แล้วชื่อรถหนูโจรมาแล้ว
เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยไอ้ตรงไม่เอ้ยไม่เอาไม่อร่อย
ฮะ อะไรนะ
ไม่มีแพนเค้กเจอแพนเค้ก
แล้วก็เป็น้สีม่วง
โอ เป็นโจร
นี่ มันสามารถปิดได้ด้วยตำรวจจะไม่ได้รู้ มาพี่ย่าขึ้นมา
เฮ้ยมีร้านอะไรเนี่ยร้านอะไรร้าน hair nail
พี่ย่ามาที่บ้านหนูดิ
ร้านตัดผม
ย่ามาที่บ้านหนู
ไม่จะร้านตัดผมเข้าร้านตัดผม
เออไปกันไป
งานเลือกสีผมเลือกสีผมสีนี้แหละ
ยิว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 
ไหนดูสิ ผมสีอะไรโอ้โห
ไปธนาคารกันพี่ย่า
ผมสีฟ้า สีน้ำเงินนะ เอา
ในร้านตัดผมอยู่ตรงไหน อย่าไปธนาคารกัน
เอาสีนี้
ร้านตัดผมของพี่ยาอยู่ใส ร้านตัดผมของพี่ยาอยู่ใสเนี่ย
สีผมอย่างสลวย
สวยสวยเก๋
จริง
ร้านตัดผมของพี่ยาไปไหนโอ้ รถจังรวยอ่ะ
ไหน
ดูดิ อ๋อนี่ไงวัดร้านตัดผม
มันคนแก่แล้ว
เฮ้ยทำอะไรวะน่ะ ไหนขอดูหน่อยดิ
<laughs> เป็นคนแก่แล้ว
เขาทำอะไรมั่ง
ไหนเทวาอยู่ไหน
ว้าว
อ๋ออยู่ในนั้นเหรอ
โอเคเป็นสีผม
เปลี่ยนสีผมเปลี่ยนสีผมเพื่อน
ว้าว
สีนี้แหละจ๊าบ
ไม่เอาเป็นสีนี้เลย
โจรเข้าร้านตัดผม
เราต้องส่งผมทรงกับสีด้วย นี่เอาดีกว่าเอาเป็น
ทรงกระสี
สีชมพูเลย
เอ้ยเอาด้วยเอาด้วย
สีพูสีพู
สีพูสีพู ถ้ามันสีดำไปแล้วนะว่ะชมพูดำไปแล้ว
เฮ้ย ทำไม เอ้ยไม่ใช่ดิไม่เอาอันนี้
เอาสีเขียวดีกว่าเขียวมิ้น
เขียวมิ้นเหรอ
เขียวมิ้นเลย
เรียกบ้าบอมากเลยอ่ะ
เสร็จละ ไหนไปตัดผมหน่อยอยากตัดผมอะ คัดแฮร์ ตัดดิต้องตัดดิ จับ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 โหตัดให้ใครวะเมื่อกี้ ล้างผมล้างผม
นี่ของหนูเป็นสีเขียวเลย
พี่ก็สีเขียว มาไปกันเถอะเพื่อน
ไปไปไปเป็นโจ๊กเกอร์ละ
เออพี่ก็เป็นสีเขียวนะ
ตอนนี้ นี่รถเราอยู่นี่ ไปไหนเราโห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขับรถเองไป
เนี่ยนะตามมาแล้วกัน นะไปปล้นธนาคารกัน
ไม่ปล้นอ่ะเพื่อน
อ้าว
ขี้เกียจ
ไม่เอาเงินเหรอ ว้าย รถอะไรวะเนี่ย
<laughs>
จะเติมน้ำมันให้มันเต็มถังกัน
ตาย
นี่ไม่ยากเติมน้ำมันให้มันเต็มถัง
ตายอีกแล้ว
จะได้ออกเดินทางได้สะดวกเพราะว่ามันอยู่ไกล
นั่นตายตายแล้ว ตาย โดนรถทับเมื่อกี้ โดนรถทับไม่นะเพื่อนบ๊ายบาย
พี่จะเสร็จรถออกมาก็โดนรถทับเลย
ใช่รถมันเอียงเลยอ่ะ
เติมน้ำมันให้เต็ม เติมน้ำมันเติมน้ำมันเติมน้ำมันอะไรอ่ะ
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอารถออกมาใหม่เฮ้ยทำไมรถมันเป็นอย่างนั้น อ๋อรถไม่มีคนขับ
ต้อง เอาออกเอาออกเออ เริ่มเลยเติมน้ำมันเต็มถังแล้วต่อไปก็
เป็นโจร เป็นโจรแต่มานอนตาย ชีวิต ไหน นอนตายคาที่
โอ้ ว้าวสวยสเก๋มากเลยรถเรา
เดี๋ยวต้องมีคนมาซ้ำเติมแน่
มา
แล้วดูสีผมยังชอบเลยอ้าวโดนทับ
เฮ้ยรถชนกันรถชนกัน
อยู่ใต้ท้องรถเลย เพื่อนช่วยด้วย
อุ้ยโอ้ย
อยู่ใต้ท้องรถเลยเพื่อนช่วยเราด้วย
ขอช่วย ขอช่วย ตาย โอเคเยี่ยม เพื่อนเร็ว เราต้องรีบไปนะเพื่อน
นอนใต้ท้องรถ
มาเร็วเพื่อนเราอุ้มนายเร็วมาเร็ว
ใจตายในที่สุด
นี่เพื่อนอยู่ในรถนี้ก่อนนะ อ่ะ
อ้าวหัวติด
นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะอยู่ตรงนี้มันนั่งได้
ไม่เป็นไรเพื่อน เอ๊ะหัวติด
เอา ขึ้นมาพี่ย่า ขึ้นมาตรงใกล้ๆที่เขานั่งอ่ะ
ต้องลากไปเองอะ
เอ้าไปไหนอะเฮ้ย เอ้า วิ่งย่า ปล่อยตีลังกา เอ้าอยู่ไหนอะ
อยู่บนรถ
เอ้าอยู่บนรถแล้วเหรอ รถไหนนะ
มองไม่เห็นละสิ ดูหน้า
อ๋อเห็นเท้า
ไม่ดูหน้า นี่เห็นหน้ามากกว่า
เออเอาไป เฮ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะ
เขาเป็นตำรวจจราจร
เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนไหม สวัสดีเพื่อน
งานศพงานศพ
แต่ดีเดดีเดดีเด เดดีเดดีเดดีเด
ลำศพด้วยลำศพด้วย
แอะตาย
โอ้ยขอลงศพหน่อยดิ
ขึ้นไม่ได้มันลึกมากเลยอะ
ตายไปแล้ว
ยารีบขึ้นมา
ไม่เป็นไรเพื่อนเราจะยอมตาย
เดี๋ยวขึ้นมา ขึ้นมาปานีสวยงาม เราจะเคารพศพ
ก็ลบศพเราเหรอเพื่อน เอาเราขึ้นไปหน่อยสิเพื่อน
โอเคได้เลยเพื่อน เพื่อนอยู่นิ่งๆแล้วเราจะปล่อยเชือกลงไป
อยู่นิ่งๆแล้วเพื่อน เอาเลย อ้อยแกอุ้มเหอะ
จะเล่น เร็วไปเร็ว
เอาเราไปหน่อย โอเค
เอ้ยทำไมเองเป็นสีสี ไปกันแล้วมันเป็น Zombie
ทำไมคนเขามอง
หนีกันหนีกัน
เป็น Zombie แล้วแหละ ไม่ฟื้นเพื่อนไม่ฟื้น คือเขาจะปั๊มให้แต่แบบ เอาไม่ฟื้นแล้ว ดูหน้า ไม่ฟื้น
มันในนี่ปั๊มหัวใจยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน แต่เราไม่รอดแล้วล่ะเพื่อน
ปั๊มหัวใจยังไงวะน่ะ
ไม่รู้ ไม่ฟื้นไม่ฟื้น
จะฟื้นหรือไม่ฟื้น
ไม่ฟื้น
จะฟื้นหรือไม่ฟื้น
ไม่ฟื้น
จะฟื้นหรือไม่ฟื้น
ไม่ฟื้น
จะฟื้นหรือไม่ฟื้นปล่อยอะนะ
ไม่ฟื้น
เอาไปกิน จะฟื้นไม่ฟื้น
ไม่ฟื้น
มันนี่ยังไงวะน่ะ
เขาจะบีบคอ
จะฟื้นไม่ฟื้น
ไม่ฟื้น
จะฟื้นไม่ฟื้น
ไม่ฟื้น
มานี่
ปุ่ม
ป้อง
Zombie
เฮ้ย นักแคสเกมนี่
ใช่เหรอ ไม่ยูทูบเบอร์
เด้ วะ
โอ้โหโดนเหยียบหัว
ใช่เหรอ ปั๊ม
ไม่ฟื้นแล้วแหละเพื่อน พาเราไปลงศพหน่อยเพื่อน
ได้เลยเพื่อน มาเร็ว
อ๋อยังไม่เจอนะ กดอะไรตรงกดอะไรตรง
มา กดมันไม่ได้ไอ้ผู้หญิง
ไหล ไหล
ฟื้นไม่ฟื้น
ไหลไหล
ฟื้นไม่ฟื้น
ไหล ไม่ฟื้นแอะ แกเป็น baby Zombie Zombie ไปเจอกันคลิปหน้า เย้
บ๊ายบาย